สวัสดีครับพี่น้องผู้ฝักใฝ่สนใจเรื่องไม้ดอกไม้ประดับผู้ชื่นชอบหมู่พฤกษานานาพันธุ์นะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมเอาดอกไม้มาพี่น้องเสียสตางค์ปลูกกันอีกแล้วนะครับ ก็คือต้นกระดังงาสงขลากระดังงาสงขลาเหมือนกระดังงาไทยไหมมันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ากระดังงาไทยเนี่ยต้นมันจะใหญ่สูงประมาณเป็นสิบเมตรขึ้นไปนะครับ แต่กระดังงาสงขลาเนี่ยต้นมันสูงเต็มที่ประมาณสัก สี่ห้า เมตรนี่แหละพี่น้องปลูกติดบ้านได้เลย นะครับมันไม่ดันบ้านนะครับ กระดังงาสงขลาถ้าพี่น้องปลูกต้องปลูกแดดจัดๆนะครับอย่าไปปลูกในร่มดอกมันจะไม่ค่อยดีนะครับ ดอกมันหอมไหมหอมหอมนะครับ มันจะหอมช่วงเช้ากับช่วงเย็นหรือว่าช่วงไหนที่อากาศเย็นๆฝนพรำอะไรเงี้ยมันมันมันจะหอมนะครับ กระดังงาสงขลาออกดอกทั้งปีผมบอกพี่น้องเลยนะครับ ถ้าดอกมันออกเขียวๆอันนี้มันเหลืองแล้วเนี่ยมันหอมเนี่ยหอม ถ้ามันเขียวๆมันจะยังไม่หอม <laughs> ไม่ใช่พี่น้องเห็นแม่ออกดอกแล้วทำไมไม่หอมสักทีนะครับ ไปตัดทิ้งซะละ ก็คือต้องรอให้มันเหลืองก่อนนะครับ มันถึงจะหอมนะครับ แต่ดูแล้วมันไม่น่าหอมแต่มันหอมนะครับ ช่วงเย็นกับช่วงเช้าๆนะครับ กระดังงาสงขลามีขายทั่วๆไปพี่น้องชอบก็ไปซื้อมาปลูกกันแล้วกัน สวัสดีครับ